คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะ ทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศและอยู่เมืองไทยนะคะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวเนาะจ้า นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่หลิวพารวย Channel นะคะ วันนี้ก็ได้นำแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายมาให้รับชมนะคะ พี่น้องจ้า ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรแนะนำ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ้า เรา นะคะเรามาดูรับชมย้อนหลังแนวทางงวดที่แล้วนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 8 เดือน 6 65 นะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ ตอน งวดที่แล้วนะคะ เด่น 1 2 8สำหรับพี่หลิวนะคะ เด่น 8 มากนะคะ ตารางนะเลขตารางนะคะ ชอบมาก 8208 นะคะส่วน นะคะ เน้นแค่ 3 ตัวนี้ <laughs> นะคะ พี่น้องจ้านะคะผลนะคะ ผลแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วก็ออก 74 70 44 นะคะ 044 บน 70 ล่างนะคะ 74 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ เลขพี่หลิวก็หลุดนะคะ ปรากฏว่าหลุด เข้าเฉพาะเลข วิ่ง 0 ตัวนี้นะคะ ชอบ 8 นะคะ พี่น้องจ๋าชอบ 08 มากนะคะ แต่ออก 70 นะคะ พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเนาะจ้ะมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าขออภัยจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเราไปรับชมงวดนี้ต้องปังนะคะงวดนี้ต้องปังเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามารับชมคลิปงวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปก็คือ แนวทางลาวพัฒนางวดวัน ศุกร์นะคะ วันที่ 10 เดือน 6 65 นะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะพี่หลิวก็เด่นให้มี 6 มี 8 มี 9 รูด 6 นะคะ สายวิ่งสายรูด 6 นะคะ 6 กับ 8 หรือว่า 6 กับ 5 นะคะ ที่แน่ๆก็คือรูด 6 นะคะ พี่น้องจะมีเด่น 6 เด่น 5 เด่น 6 ชน นะคะ 9 8 นะคะ พี่น้องจ้า สายวิ่งสายรูดมา6นะคะงวดนี้นะคะ เราไป ถ้าไม่พลาดนะคะงวดนี้ขอให้มาขอให้ปังนะคะ เราไปรับชมจับคู่นะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็มี61นะคะ65 68 69นะคะ เด่นให้65กับ68นะคะสำหรับคน ทุนน้อยนะคะงบน้อยเราก็ฟันให้65 68นะคะ69นะคะ พี่น้องจ้า ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องจ้านะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะจะได้มี กำลังใจหรือว่าได้ทำช่องต่อไปนะคะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าไม่มี FC ไม่มีพี่น้องดูนะคะชมให้ ก็คงไม่ได้ทำคลิปนะคะ พี่น้องจะนะคะ หลักนะคะ5นะคะ51นะคะ53 58นะคะเด่น58 53 53ก็เด่นอยู่นะคะ58นะคะ59 66ถ้าเบิ้ลมาก็จะ66นะคะ เด่น58 59นะคะ53ก็ เป็นตัวรองนะคะ จ้ะพี่น้องจ้าพี่หลิวก็ได้นำเลข3ตัวมาฝากนะคะมี068นะคะ265 085นะคะพี่น้องจ้า6ก็จะอยู่หลัก10แน่นอนนะคะ น่าจะอยู่หลัก10นะคะงวดนี้ สายวิ่งสายรูดก็รูด6นะคะพี่น้องจ้า วันศุกร์นะคะ6มานะคะขอบคุณที่มารับชมรวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ